สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับทีมงานเสี่ยคริสอีกแล้วครับนี่ อากาศเย็นแล้วครับนี่ ไม่รู้วิ่งกันกี่คันนะครับเพิ่งมานะ โอ้มันลอกอีกแล้วครับ นี่ ที่ผมมาถ่ายนะ ถ่ายได้ 3-4 วันนะครับ น่าจะใช่อะ หรือว่าเสี่ยคริสไม่ได้มาลอกอีก ก็เย็นแล้วครับนี่น่าจะเลิกงานแล้วนะ นี่ก็ย้ายมาวันแรกครับ โอ้วิ่งสบายเลยไถปุ๊บทางนิ่มเลย แต่ลมตกแล้วนะนี่อาจจะไม่ชัดนะ ถ่ายช่วงนี้แล้วครับ ได้มาขนงานเบาแล้วครับนี่ เมื่อกี้มีแต่งานหนักเลยครับอยู่สนามบินนะ ใส่เยอะด้วยครับ โอ้เมื่อกี้เอาโทรศัพท์แช่น้ำไปนะ เกือบครึ่งชั่วโมงครับ โอ้เดินหาจนครับ เกือบได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว <laughs> กำเลยครับ แต่ไม่รู้เนี่ยจะรวนหรือเปล่าครับเดี๋ยวใช้ดูกันครับ ถ้าไม่ได้ก็มีแต่ซื้อใหม่ครับ บอบครับ ลืมไว้ในน้ำนะครับเมื่อกี้ เปิดแสงนิดนึงครับ ไปพอดีแล้วครับ ไม่รู้วิ่งกันกี่คันนะ เพิ่งมาครับ เนี่ยถ้าทำงานคนเดียวก็ไม่มี ข้อเปรียบเทียบก็ดีนะมักไฟร้อยนี่ โอเคครับทำงานนี้สบาย ไม่รู้มันจะงอกหรือเปล่านะ มาปั่นให้นี่ดูครับ กรอยสกีนี่เต็มเลย ไม่รู้จะคิดจะลอกให้เสร็จแล้วเปล่าครับ ไม่รู้ได้ย้ายหรือไม่ย้ายครับ ถ้าย้ายก็คงไม่เสร็จแล้วครับนี่ น่าจะเต็มนะพี่ตะนะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปถ่ายสนามบินเลยครับอยากไปครับ เดี๋ยววันหลังนะครับว่างนี่ ไปจวดดีครับจวด เดี๋ยวเรามาถ่ายบ้านๆหน่อย อุตส่าห์มาไถเนาะเมื่อกี้ครับ เจ้าของให้มาไถก็ไม่รู้นะ ก็ให้ไถแล้วเนาะ ไปครับพี่ตะ ยอ โอ้ ได้อยู่ทางนี้ก็สบายนะครับ งานไม่หนักเท่าไหร่นะ ที่นั่นนะโอ้ยนั่นโคตรหนักครับ ใส่จะเลิกงานแล้วเสียคริส ซื้อมาดีครับโทรศัพท์นี้โอ้โน มือตึ๊บ โอ้ยไปโดนรถแสงครับ ลงไปทำไมครับเสียคริส เนี่ยถ้าสคิดล็อกเสร็จก็น่าจะได้มาหว่านข้าวเลยครับ ไม่รู้จะเอาอะไรเสร็จหรือเปล่า นี่ กางเกงรักกันแล้วดิ กางเกงแบบ น่าจะชอบกางเกงนี่มากครับสีเหลืองนี่ ใส่ประจำครับคันนี้ เนี่ยครับผมว่าปั่นก็มีแต่รอยสกีนะ สกีหักครับ สกีหักยังไม่ได้แซมเลยครับ โอ้โห จวด โซ่นี่ หย่อนๆนะทางเนี้ย หย่อนไหม
โดนแม่รังแล้ว
ฮะ